โอ
เจ็บตีน้แก้วปาก
ย เอา
แก้วเหยียบแก้วในทางนะ
หลานเจ้าบ่
เออร้านนะลูก
อ๋อแม่นบ่เลือด อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวนี้ก็บ่เสียงก็ อ่าสิเดินทางหรือว่า ออกไปถนนใหญ่พุ่นแหละบัดนี้พี่น้องเนาะหลังจากมอบเครื่องของให้ทางอ่าน้องมวยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อ่าบัดนี้ก็ได้ อ่าบ่เสียงก็ <laughs> พึ่งพาทาง พ่อเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าขาเข้ามาก็บ่เสียงกับปั่นจักรยานน้องมวยเข้ามาพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้นั่งรถจักรนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางพ่อเพิ่นเพิ่นก็นั่งท่าอยู่นานพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโต อ่ะเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็โอ้เนาะหลังจากอ่ามาแต่หาน้องมวยพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ถ่ายนำถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเบิ่งนำกันพี่น้องในการเดินทางนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย โอ้โต เออ ถือว่าบ่เสียงเข้ามาผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันทางบ่าวบุญแล้วก็บ่จันเพิ่นก็ไปอีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าก็ อ่ามันสิอ่าบ่มีงานหรือว่าถ่ายคลิปพี่น้องเนาะต้อง อ่าต่างคนต่างแยกก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ขอ อ่าจิตอาสามาคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าอ่าเป็นเคสของบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมามอบทางน้องมวยเพิ่น อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ อ่าบ่เสียงก็สิพักเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงสิไปเบิ่งนำพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เพิ่น อ่านั่งขายตามอ่าถนนหนทางอีกคือเก่าพี่น้องเนาะว่าสิมีหยังแหน่ขายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าส่วนหลายก็มีแต่เห็ดแต่หอนช่วงนี้เนาะพี่น้อง อ่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อ่ามีแนวมักแนวชอบบ่เสียงก็สิซอยอุดหนุนซื้อ อ่าซอยเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปโอเคพี่น้องเนาะกลับมาอีกหน้าช็อตนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดถนนหนทางอ่าแป๊บหนึงเด้อรถหลายซ้ำ <laughs> อ่า อ่าอ่าเนาะทางทางอาณา บ่จันกับบ่บุญเฮาก็ยังบ่ทันมาพี่น้อยเนาะ โดย เอ่ออันนี้เพื่อนเจ้าบ่นี่น่ะพ่อ โอ้ โดยก็ถือว่าบ้านเฮือนซานก็ยังบ่ทันได้แล้วได้ทั่วอยู่เนาะ อ๋ออันนี้ยังนอนอยู่กระต๊อบนี่บ่เจ้าน่ะ อืม โดยโดยอ่ะโอเค อ่าฮอดแล้วพี่น้อยเนาะ อ่าโต อ่า อ่าโตเนาะถือว่าภาพผลก็สิตกระบาดนี่พี่น้อยเนาะ อืมโดยอันนี้เป็นข้าวต้มเนาะเอาว่าพอ อื ม อ่าทางน้องมวยเพิ่นเอาให้พี่น้อยกระต้ม อ่ากระต้มเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่กับมื้ออื่นนี่ก็มื้อฮื้อนี่เพิ่นสิเป็นอ่าห่อ ข้าวหรือว่าห่อกระสากนี่แหละพี่น้อยเนาะ โดยอ่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงสิให้อ่าค่าน้ำมันทางพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเพื่อเสียเวลาเราพี่น้องเนาะเราก็นั่งท่า อ่าเหือแตกเหือแตนเนาะครับพี่น้องเนาะถือว่าไกล ประมาณ ห้าหก กิโลพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะโอเคเนาะพ่อเนาะอันน่ะเฮาสิ ให้ค่าเจ้าเติมน้ำหมอกน้ำมันเด้อพ่อเด้อ
โดย
โดยถ้าบ่มีเจ้านี่ก็โอ้จักสิเป็นจังไดเนาะภารกิจมื้อนี้ <laughs> โดยโดยป้าเจ้าก็อ่ามีครอบมีครัวอยู่นำกันจักคนพอ
สี่
สี่เนาะ
เออ ลูกชายสาม
อืม โดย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  อ่านี่เนาะบ้านเพิ่น
นักออกมาอยู่ใหม่
บ้านเพิ่นซานก็ติดถนนหนทางจะบีเนาะเจ้าก็ ถือว่าอนาคตนี่ก็สะดวกสบายเด้อเนาะ โดยโดยอาจังไดกันนี่เด้อพ่อเด้อ เจ้าอาณาค่าเติมน้ำหมกน้ำมันเนาะเฮากะขอพึ่งพาเจ้าในมื้อนี้เนาะขอมุกขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อ โดยโดย <laughs> อ่ะบัดนี้ไปเบิ่งทางอันพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่น อ่ามาขายหยังแน่บัดนี้เนาะ อ่าทั้งเฮ็ดทั้งหยังพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ อ๋อโตเนาะไปพี่น้องเอ้ยอ่ะขอบใจหลายๆเด้อพ่อเด้อ อ่ะกลับมาบัดนี้มาเบิ่งทางแม่ตู้เนาะเพิ่นขายหยังเด้มื้อนี้คือพากันนั่งเงาเศร้าโศกแท้นี่
นางเหงาแล้วลูกเอ้ยบ่ได้ขาย
โอ้ยเนาะบ่ได้ขาย
อืม
แต่ว่าคนก็คือเงียบแท้มื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ดู มันยังสาเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เฮ็ดเข้าไป
เฮ็ดข้าวปลายเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดอันน่ะ
ว่าดูลูก
เฮ็ดปวกไก่น้อยบ่
เออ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 
<laughs>
นั่นแหละลูก
อื
อันเดียวนั่นแหละ
มไปอันน่ะมุกเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย ยังเพิ่นนับยังสานี่นะ
นับกิโล
นับกิโล
ยังได้ห่อหนึ่งแล้วเนาะ
โอ้
ก็ใช้ก็เห็นต่อ
โดย
ให้นะก็ละต่อมึงสูหันน้อย
เนาะ
อยากใช้ให้หลานนี่
อืมผู้เฮ็ดพี่น้องเนาะเป็นเพลงอยู่ยังออกอยู่เฮ็ด
อืม อืมเฮ็ดดินลูกเอ้ย
เฮ็ดคาเฮ็ดดินเฮ็ดไข่
อืม
เฮ็ดวายเนาะมีบ่เฮ็ดวาย
บ่มีลูก
อื
มีแต่เฮ็ดดิน
ม โดยโดยป้าเนาะแม่ค้าเพิ่นก็หันหลังใส่อันนี้คักดีดอพี่น้องเอ้ย สิได้ขายอยู่บ่แบบนี้
ข้าวนั่นน่ะมีแต่ปินลัง
<laughs> เออเนาะได้ขายจังห่อแล้วเอ้ยมื้อนี้ฮะ
นา ยังไม่ขาย
ยังบ่ได้ขายเอ้าสิบ่ได้หอมมื้อกินอีกบ่บัดนี้
ไม่กินแล้วก็ไม่ขาย
<laughs> เด้อเด้อ อ๋อโตนี่พ่อเฮ็ดปวกอีกแล้วนี่
อืม
เฮ็ดปวกตาบโลกละ สิบพัน บ่นี่นะ
แม่นเลย
จุดหม่องเก่าหม่องเดิม โลกละ สิบพัน กีบ
อืม
อันนี้เจ้าขายกองเท่าไหร่นะ
สองห้า
กอง ห้าพัน
เออ
อื
อันนี้นะสิบอันนี้นะ
ม โอ้ยฮะอันนี้สิบอีกบ่
อันนี้นะสิบ
อ้าวเห็ดปวกกองละ สิบพัน กีบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ก็ถือว่าเป็นหม่องค้าขายก็บ่ค่อยคึกคืนเนาะเดี๋ยวนี้
อืมแล้ว
ก็เงียบเหงาเศร้าว้อย ห่านจมเลยเนาะทางนั้นก็
มันบ่หลาย เครื่องขายบ่หลาย
โอ้เจ็บหลังเจ็บเอวบ่ โอ้ยเนาะ
มากินนี่ได้
อืมอืม อืมก็ถือว่าหลายเนาะเดี๋ยวบ่เชียงสิเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะสิ อ่าซื้อเฮ็ดเมื่อ แกงกินก่อนสบัดนี้พี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าอยากเฮ็ดอยากฮอนอยู่ได้พี่น้องเนาะบ่เชียงกะ
แม่ซื้อแม่ซื้อซอยในนะบ่าวโอ้ยซื้อในแมงแข้งนี่
เออแมงแคงก็ยังมีอยู่เนาะ
นี่เจ้า
โอ้โดยโดยโดยแกอันน่ะห่อเท่าไรแมงแคงเจ้านี่
เอาสิ
ห่อละสิบพัน
อืม
ห่อสิบพันกีบ ว้าหมักบวบนี่เด้ฉัน
หมัดห้า
มันห้า
อ่าห้าพัน
อืมหมักบวบก็จนแก่อันนี้เนาะ
ไม่ได้เบิ่ง
โอ้จนแก่จนเหลืองเนาะ <laughs> เอ้าแม่ค้าก็เนาะแตกเบิดแล้วนี่
หมดแล้วแม่ค่ะ
แตกโคบมานี่
ขายแล้วก็สิแตกเลยเลยนะ
โอ้ยังบ่ได้ถามหยังเลยไปเบิดแล้วนี่ อ้าวเนาะ อืม
มันบ่ได้ขาย
มันแข็งเนาะ
เข้ากล้อง
โดยโดยบ่อยากเข้ากล้องบ่
มันบ่ได้ขายเด้อย้ำได้ขายแค่นี้
อืมคันว่าคันว่าขายได้นั่นอยากเข้ากล้อง
เออขายได้
อ๋อคันว่าบ่ได้ขายนั่นบ่อยากเข้า
บ้ามือ
ได้ขายแล้วผู้สัมภาษณ์นี่ได้สิมาซื้อ
อ้าวบาดนี้เนาะ อืม <laughs>
เมื่อก็มาบอกหมู่เนาะ
อ่า โดยโดยโดยอ่าเดี๋ยวเฮาสิซอยอยู่เด้อแต่ว่าเป็นพวกอ่า พวกปลาหน้าน้ำนี่เฮาบ่เอาเนาะเฮาสิเอาแต่พวกเป็นพืชพวกนี้เฮาสิซอยอยู่
ซอยซอยแน่นะบ่าว
อืมโดยอันน่ะ เฮ็ดนี่หามาแต่หึงแล้วบ่แม่นี่ฮะ
บ่แหลหากะมานี่เด้
หากะมา
อืม
อ๋อ โดยโดยโดย อืม อ่ะเดี๋ยวเฮาสิซอยเจ้าอันน่ะ ไม่แข้งนี่ก็ได้สองกองเด้อเพราะว่ามันหลายคนเนาะเฮาสิซอยเบิดเลยแหละแต่ว่าเป็นพวกสัตว์นี่เฮาบ่เฮาบ่นี่เด้อ อ่าเดี๋ยวเฮามาเอาเด้อ อืมเสียงก็บ่ค่อยมีพี่น้องเนาะคนขายก็ โดยฮะเอ้ยบัดนี้ของเจ้าได้มีจักกอง
นั่น แม่นหมดนั่น
แม่นบ่เลยบ่
บ่ตอนนั้นบ่แม่นเด้น
อ๋อ <laughs> อืมโห กองเท่าไรนี่ฮะ
อันนี้กองสิบ กองห้า ตัวนี้กองสิบตัวนั้นก็สิบ
โดยอันนี้เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดหน้างัวเด้
บ่เบื่อบ่นี่น่ะ
บ่เบื่อ
อืมอันขาวๆนี่ได้เฉย
ค่ะ
เฮ็ดคา อืมของเจ้ามีจักกองเอ้ย
นับกันนะ
<laughs> น้ำ
สองสี่หกเจ็ด
อืมเจ็ดกองเนาะ
อ่า
ขายได้เท่าไหร่แล้วมื้อนี้ฮะ
ยังบ่ได้เลยยังบ่ขายไปกล่องอืม
ยังบ่ทันได้ขายเลย โอ้
เออนะบ่าวนะ
อ่า อ่ะอาจจะว่าเฮาเด้อเฮาซอยคนละเล็กคนละน้อยเนาะอ่า
เออ
ซอยทั่วถึงกันเนาะอันน่ะเฮาซอยเจ้าสองกองเด้อ
เออ
เจ้าอันใส่ถุงให้เฮาได้รถ อืมบัดนี้บัดนี้เนาะอ่าต่อมาบัดนี้ใช้คนขายเด้
ของแม่นี่เด้นี่ลูก
เอามีตู้บ่
เออ
โอ้มีตู้กับหลานน้อยเนาะ
ชื่อซอยแน่ลูกอยากมืออะไรเด้นี่หลานเจ็บตีน้แก้วปาก
โอ เอา
แก้วเหยียบแก้วในทางนะ
หลานเจ้าบ่
เออหลานนะลูก
อ๋อแม่นบ่อันเลือดเต็มตีนนะ
เออ
เขานึกว่ายาแดงอันยาบ่แม่นบ่
บ่เหลวเลือด
อ๋อตัวไปเฮ็ดนี่ได้ล่ะนี่คือเต็มเลือดเต็มตีนเลยนี่
มาหลานไปหาเห็ด
บอกเพิ่นน่ะ
หึ
มาแต่หาเห็ดจ้ะ
อืมเด้
มาแต่หาเฮ็ดแต่เหยียบเหยียบของแก้ว
เออ เออ
โอ้ยน้อยเนาะเจ็บบ่ล่ะ
เจ็บจ้ะลูก
อ๋อผู้ ยังบ่ทันได้มียาหยังทาได้บ่นี่น่ะ
เออแล้วยาเพียงลูกยังใบข้าวฮอดบ้านฮอดเฮือนยังเหยียบใน
เหยียบในทางนี้มาหาเห็ด
อ๋อทุบอันสิบ่ให้ปัญญังบ่นี่
ทางในเหยียบเมื่อกี้นี่ เฮ้ยไม่ได้ให้
บ่ได้ให้บ่
บ่จ้ะลูก
อ๋อบาดอันแพนี่ใหญ่อยู่บ่
บอก เออ ง่ายเติบนะ
อืมพี่น้องเอ้ย นึกว่าอันน่ะ อันน้ำยาอันฆ่าเชื้ออันแดงๆเนาะแท้มันเลือด
อืมเลือด
โอ้
มาในนี่ก็บักละลายหนึ่งมันถือในอยู่ในเหยียบ
ตะ บ่มีเกิบใส่บ่นี่คือเหยียบ
นี่
บ่มี
บ่มีแล้วลูกไอ้
เกิบใส่บ่มีได้เหยียบของแก้ว
เออ
โอ้ยเนาะระมัดระวังหน่อยเด้อนี่
มันก็ว่าระวังแล้วเด็กน้อยไป
เด้ซอยเฮ็ดเพิ่นเด้พอได้ชื่อเกิดมาลาน
เนาะก็คือว่าเนี่ยมันเหยียบแล้วเนาะ
เออ
โดยโดย
ซอยเฮ็ดอันแล้วพอได้ชื่อเกิดมาลานค่ะ
อ่า ใช้อันของเจ้านี่มีจักกองยาย
เด้แม่น
เด้ลูกอะแม่นหมดแล้วแต่ขาหาพันหมดจักกล่อง
แม่นบ่เด้อบ่นี่นะ สองสี่หกแปดกอง
เออ
อ๋อคือหาได้หลายแท้เจ้า
ได้หลายก็ใช้หลานน้อยๆนี่ลูกเอ้ยหา
โอ้
แม่ก็เฒ่าแล้วเห็นก็ว่านั่นนะ
เนาะ
ไม่ต้องหุ่งค่ะ
อื
เออ
มโดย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 
บ่เห็นหนหนูมันถึงใช้หลานเล็กน้อยแล้วไปนำมันหา
อืม อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อย
ก็เห็นแล้วก็เนาะพี่น้องเอ้ย เจ้ายังบ่ทันได้ขายจักดีได้บ่ยายมื้อนี้นะ
ยังยังไม่ขายลูกอะเท่านี้แหละ
ยังบ่ทันได้จักบาทจักกีบเลย
เออยังบ่มีจักบาทจักกี
โอ้ถ้าขายเบิดนี่เจ้าสิเมื่อได้บ่บัดนี้ฮะ
โย่ขายหมดแล้วเขาก็มือแล้วลูกไอ้
เจ้าขายกองได้ได้นี่นะ
กองสิบตัวมันจูบนะตัวมันบานนี่กองห้า
อืมโดยอาจไล่เฮาบ่ได้เฮาสิเมาซอยเจ้าเด้อ
เออ
เดี๋ยวเจ้าพาอันลูกเจ้าเมื่ออาดานเจ้านี่เด้อ
เออเออ เออ
นี่เป็นบาดแผลเนาะ
แล้ว
โอ
สามสิบสี่สิบห้าสิบ้
พี่น้องเอ้ย
หมดค่ะ
บาดแผลพยักนี่ยากเนาะเกิบก็บ่
ห้าสิบบ่น้อย
เช้า
มีใส่
ไปจูบค่ะ
อืมเดี๋ยวเอาเจ้าไล่เด้อเด้อตู้เด้อเอาใส่ถุงรถ
เออ
โอ
นั่นเด้มันได้ไม้มาช่วยแม่บ่ลูกเอ้ย
้ อืม
มันได้ไม้แม่
ไอ้ละมานางใส่นี่ทำไมลูก
ช่วยแม่ไม่ได้
อืม
จับจับ จับทงอย่างนี่อ่ะ
ฮะโอเคพี่น้องเนาะกะ
ของเขาเลยนะ
อันนั้นอันนั้นเป็น
ห้าพัน ห้าพันบ่
เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเนาะ ฮะถือว่า จำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โต อืม โอ้เนาะน้องน้อยนี่ก็หาซอยยายเนาะ
เออ
จนได้ เหยียบของแก้ว โอ้ย
อันนั้น
ตอนหูดีบรุษเนาะจ้ะหูบดีบรุษคุณที่มา
บ่บ่ใช่มดแกลูก
อื
มึงกับพ่อโตเลย
ม ชื่อหยังล่ะเจ้า
นิ้ว
ชื่อนิว โอ้จักปีแล้ว
อันนั้นละจังหวะนะ
จักแล้วลูกเอ้ยบ่จัก
โอ้แม่เพิ่นไปไสซะ
แม่อยู่นะยากลูกน้อย
แม่โอ้แม่เอาลูกน้อยอีก ก็เลยมานำมานำนั่น
เออมานะแม่เฒ่า
นำแม่เฒ่า โอ้ยเนาะหาเฮ็ดมันไปเจียบมันแก้ว
ก็เลยฮะ เบิ่ง
เนาะ มากินกินข้าวกินน้ำนะบ่
อืมกินแล้ว
ยายอายุเท่าไหร่แล้วเจ้า
พอนี่บ่ ห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
อืม
มีหวังนะห้าสิบสามสิบสี่แล้วสู
<laughs>
ตามนี้แหละเนาะ
หลายเติบเลยเออ
หลายเติบแล้วบ่ <laughs> เลย
ตามแล้วก็สิฮอดอีดอก ตายละ
<laughs> เนาะ
เออบ่มีนะห้าสิบถ้วนนี่ยันบ่ได้อยู่
อืม <laughs> อืม ถือว่ากันเนาะ มันก็ค่ำมืดได้แล้วมันนี่เนาะสามสี่โมงแรงนะ
เออ
ช่วย
ทำแล้วลูก
อ่าดูเนาะ ฮะใส่ถุงเหี่ยมห้อยเนาะน้องล่ะ
เออ เออสรุป
<laughs> ปอเจ็บแฮงเนาะเดี๋ยวนี้เจ็บบ่ล่ะตีนเจ้า
เจ็บนะ
โอ้ยดูดูดูไกลบ่อันว่าจาก
บ่ดอกแบบนี้
บ้านเฮือนซานหม่องย่างเข้าไป
จะได้ได้ค่า
บ่บ่ได้ไกลปานใดดอกไปเล่นในนาทางดอนนั่นก็
อืม โดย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 
โอ้หันแต่เห็ดค่ากันแต่เป็นข่าวเนาะ
อ่าเนาะอ่ะบัดนี้เนาะเท่าไรยายของเจ้า
ห้าสิบ
รวมทั้งเบิดห้าสิบพันเนาะ
อืม
โอ้
แม่นดว่าสู
เออห้าสิบ
โดยโดย
เช้าสบายสาม
อืม
ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่
อ่ะบัดนี้เนาะอันน่ะ เอาเงินให้ทาง
ล้างแล้วนะมึง
ยายเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
โอ้ยชูเอาใบใหญ่ให้ได้ลูกเอ้ยบ่มีเงินถอน
ให้เพิ่นพาไป เอ้า บ่มีเงินทอนบ่
เออ
ก็บ่ไหวใหญ่นะไปแสนหนึ่ง
<laughs> ใบแสนแล้วแม่สิเอาหยังบ่ลูกถอน
ใบแสน โดยอ้าว
แม่ก็ใบขายอยู่หยัง
โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังเนาะอันน่ะ ของเจ้าน่ะห้าสิบเนาะ
เออ
เกิดบ่มีใส่ใช่บ่หลานเจ้าน่ะ
เออแล้วบ่มีลูกเอ้ย
บ่ได้มีเลยหยังเลย
เออ
เอ้าเนาะ
มีแล้วก็ยุบมาแล้ว
โดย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 
แล้วก็มีฉันแล้วก็เหยียบแก้วนะ
เจ้าเนาะ อ่ะโอเคสะบ่เป็นหยังเนาะบ่มีเงินทอนก็ อ่าเฮาสิให้บ่เลยเด้อ
หายชื่อ
เออ
อันน่ะห้าสิบพันนี่เจ้าไปซื้อเกิบให้หลานเจ้าเด้อ
เออ
อืมคู่เท่าไรเกิบนะ
จักแล้ว
เป็นสามสี่สิบถูกบ่
แม่จนไม่เคยไปตลาด
อืมบ่เกินสามสิบสี่สิบดอกเนาะ
เออ
อืมดูดูอ่ะบัดนี้อ่ะยายอ่ะ อ่าโดยโดย
ขอบใจเด้อลูกเอ้ย
โดยอันนี้ล่าเด้อมันไปซื้อเกิบใส่เด้อล่าเด้อ
เอานะแม่ลูกเพิ่นให้ย่อมือใช้นบาดูลูกขอบใจเด้อค่ะ
เอออ่ะเก่งเก่งเนาะเก่งนั่นล่ะอันน่ะหาเฮ็ดซอยยายเนาะบัดนี้ก็แต่ว่าโชคบ่ดีเหยียบของแก้วเนาะ
เออ
อืม ตีนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโดยโดยป้าบัดนี้เนาะเข้าบ้านเข้าซองเด้อล่ะเด้อเมื่อซื้อยามาแผลมาทานด่าน้ำเด้อยายเด้อ
อืม เออ
จังหน่อยบาดแผลพยักนี่ได้ตัดแข้งผู้ใด
เออ
ยากอีกแล้ว
สิพาหลานเมื่อ
อืม โดย
พาแพทย์เป็นล่างให้แล้วก็ซื้อยาใส่ให้มันนะ
โดยโดย อ่าฮะสบายดีเนาะป้าดูไปเข้าบ้านเข้าซองเด้อยายเด้อ
ขอบใจลูกเอ้ย เออ ตะคอย
<laughs> เนาะ
ตะคอยเมื่อก่อน
<laughs> อืมอ่าบัดนี้มาจ่ายเงินทางเอื้อยเพิ่นก่อนเท่าไรเอื้อยของเจ้า
สิบพัน
สิบพันเนาะอืม ไป้าบัดนี้เนาะของเจ้าน่ะสิบพันเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
โอ้นี่ยังหลายอยู่อ่ะจังหน่อยก็ขายเบิดดอกเนาะ
เออสิบใกล้
โดยโดยเพราะว่ามันมีแต่ของเจ้าอยู่นี่เนาะ อ่ะเอื้อยอ่ะ
ขอบใจเด้อ
เจ้า อ๋อตู้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ฮะกลับบ้านเด้อยายเด้อ
เออ
<laughs> อ่ามาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะใช้เอื้อยของเขา
นี่สองกลม
อืมเท่าไรเอื้อย
เจ้า
ชาวพันบ่
อ่าเฮ็ดเด้บ่เอาบ่เฮ็ด
อืม เฮ็ด ซอยทางนั้นแล้วอืมเขาซอยอันนี้เด้อเด้ อ่า
อุ้มร้าน
อืม นะโอเคเนาะก็ อ่าที่แรกว่าสิซอยเพิ่นสองกองพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีเงินทอนพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ อ่า ใบใหญ่ดอกพี่น้องเนาะก็เป็นใบแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเชียงก็สิมาซอยเพิ่น อ่าอีกห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเราก็ยังเฮ็ดยังโหนก็ยังหลายอยู่แล้วก็มักบวบมักง่ายนี่แหละ โอ้ แม่งเคียงจิกกันช่วงนี้ก็ยังมีอยู่เนาะยังพอได้อยู่ได้กินอยู่ โอ้ ดูดูอ่านี่เด้อแม่เด้อ อ่ะเอาเอาเงินน้ำเฮาก่อนนะ ว้าเงินก็ใส่กระเป๋าคักแท้นี่
โอ้มันบ่มีกระเป๋า
อ๋อเป๋าถุงยางเลยนี่เนาะ
อ่ามันบ่มีกระเป๋า
<laughs> โดยอ่ะเจ้า เออโดยอ่ะขอบใจเด้อ อืมอืม
จ้ะ
ไปบาดนี่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าได้ช่วยทั่วถึงกันพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่อง อ่าปูปลาหน้าน้ำนี่บ่เสี่ยงบ่เอาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
หมด
อืม
แล้วเนาะ
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็อ่าหลังจากมาแต่หาน้องมวยพี่น้องเอ้ยบ่เสี่ยงก็แวะมาอุดหนุนซื้อ อ่าเฮ็ดตามถนนหนทางอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่เสี่ยงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขู่สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสี่ยงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสี่ยงก็สิได้ลา พ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกัน อ่าในคลิปหน้าของบ่เชียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี